สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ MOM มาแล้วมื้อนี้ติ๊กพามากินนี่ค่ะ ลาบหมูคั่วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผักแกมมีแรดิชเชียนแล้วก็มีป่นนะคะป่นปลาทูน่าในกระป๋องมีกระดูกหมูทอด ได้ส้มผักคั่นเองผักกะนี่ค่ะผักกาดขาวบักแตงค่ะ พาแลงมื้อนี้นะคะ มากินพาแลงนำกันเด้อจ้ะเด้อบ่มีอีหยังหลายค่ะ ลาบหมูคั่วแซ่บๆนะจ๊ะเห็นไหม แล้วก็มีกระดูกหมูทอดนะคะ กระดูกหมูทอดกระเทียมพริกไทยนี่แหละค่ะยังเห็นเลยเนาะแล้วก็ป่นค่ะป่นปลาทูน่าในกระป๋องนี่ค่ะ ชีวิตสาวไทยในต่างแดนทำได้แค่นี้นะคะ กับข้าวเนาะอยากกินอิหยังก็ต้องเฮ็ดบ่มีปากซอยให้ไปซื้อเด้อจ้ะเด้อปากซอยนี่บางเทื่อก็มีแต่ป้ายรถเมล์บางหม่องป้ายรถเมล์ก็บ่มีเด้อจ้ะเด้อมาค่ะมามาได้ข้าวเหนียวกระติบเก่ากระติบเดิมจ้าจำเป๊ะๆอย่างนี้จ้ามเห็นบ่นี่อืมอร่อยมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะ มากินข้าวพาแลงนำกันจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีค่ะ